ครับ
ไอไว้คุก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  มันเป็นเรื่องปกติของหนุ่มๆนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับจริงๆแล้ว
ครับผม ทำให้กินข้าวฟรีเหรอ
จริงๆแล้วผมกับสิงโตนี่เราจริงๆเราเราพยายามที่จะโหวตให้น้องนะเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
เพราะเราไม่อยากให้น้องออกนะครับเราอยากให้เดอะสตาร์มีสีสันนะครับผม
ยังไม่มีใครออกเลย
ไม่ก็เราไม่อยากให้น้องออกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโหวตให้ให้น้องอะไรนะ
อ๋อ ใช่ต้องโหวตให้
น้องแอปเปิลนะครับน่ารัก
น่า ส่งเสียงกรี๊ดกันใหญ่
เอ้า เขาเป็นแฟนของสิงโตนะ
เออ
จริงๆนะครับเราก็เลยว่าเอ้ย
พี่พี่รู้รู้ได้ไงเนี่ย
ก็ก็สิงโตบอกไง
เอา
แน่ จำไม่ได้ใช่ไหม
เออครับ
เราจำได้ไหมวันนั้นผมผมจิ้นรุดเอ้ยดิวนบไปแล้ว
เอาพอพอ
วันนี้แหละจิ้นแอปเปิลสิงโตบ้าง
เออ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอ้ย
ครับ
อันนี้อันนี้ความหมายมันมันไม่ใช่ว่าไม่นะ มันเป็นความหมายว่าอะไรรู้ป่ะจะจะจะกลัวใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
เออครับอันนี้ก็ไหลไปได้ใช่ครับผมไหลไปได้เรื่อยๆครับ
ไปกลัวอย่าไปกลัว ครับ
อ่ะเอาเป็นว่า
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมูฟไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะไป
ครับเอ้ยแต่วันนี้เรามีสิ่งพิเศษมาก
ถูก
มี
นะครับเรามีต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆ
ครับ
นะครับที่เรามาในวันนี้ด้วยแล้วก็
เดี๋ยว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 อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ๋อเหรอไม่ได้บอก
อ่า
อุบไว้ก่อน
แล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะในช่วงเวลานี้เดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณชานรงค์นะคะแก้ววิสิตค่ะเฮียปุ๊กนะคะเรียนเชิญบนเวทีค่ะมอบของที่ระลึกให้กับทั้งสองหนุ่มด้วย
ขอบคุณนะครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือนิดนึงอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ค่ะอ่าเฮียปุ๊เดี๋ยวมอบของที่ระลึก
สวัสดีอีกครั้งครับ
ให้กับสองหนุ่ม อ๋อ
<laughs> ครับ
อ่า <laughs> เราจะมีสองกล้องนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ น้องรุ้คะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องรุ้อยู่ตรงกลางนิดนึงอ่า เอาละค่ะ และเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เดี๋ยวให้น้องรุธและน้องสิงโตมอบของที่ระลึกจาก
ครับ
P แอนด์ จี ด้วยให้กับเฮียปุ๊กด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ่า
ครับ ให้ตัวเล็กเป็นตัวแทนก็ได้ครับ อ่า อ่าครับผมโอเค <laughs>
กล้องวิดีโอก่อนค่ะ
<laughs>